คืนสิ้นปี คุณยายเก็บทารกฝาแฝดจากกองขยะโดยไม่รู้เลยว่า 15 ปีต่อมาเด็กสองคนนี้จะกลับมาพร้อมความลับอันน่าสะพรึง เบื้องหลังรอยยิ้มไร้เดียงสาคืออะไร ทำไมบ้านไม้เก่าถึงเต็มไปด้วยเงาลึกลับและเสียงฮัมเพลงที่ไม่มีใครรู้ต้นตอ เรื่องจริงหรือคำสาปที่สืบทอดมา คุณจะได้รู้ในวินาทีสุดท้ายของเรื่องนี้ คุณยายเดินผ่านกองขยะที่เงียบสงัดในคืนสิ้นปี ลมหนาวพัดแรงจนขนลุก กลิ่นเหม็นเน่าแรงจนแทบหายใจไม่ออก เสียงสุนัขเห่าหอนจากที่ไกลดังลอดเข้ามาในความมืด แสงไฟถนนกระพริบเป็นระยะเหมือนเตือนบางอย่างที่มองไม่เห็น เธอก้มลงมองกองถุงดำที่ไหวเบาๆ เสียงร้องเบาๆแหลมสูงดังลอดออกมา มือของเธอสั่นเล็กน้อยเมื่อเปิดถุงออก สองร่างเล็กๆห่อด้วยผ้าขาดนอนตัวสั่น ผิวซีดจนเห็นเส้นเลือดบางๆใต้ผิว คุณยายอุ้มเด็กทั้งสองขึ้นมากอด ร่างเล็กเบาเหมือนขนนก กลิ่นเลือดผสมกลิ่นเน่าแรงตีขึ้นจมูก ลมหายใจของเด็กทั้งสองอ่อนแอและสั้น ดวงตาเล็กคู่นั้นมองกลับมาเหมือนขอชีวิต คืนวันนั้นคุณยายตัดสินใจพากลับบ้าน บ้านไม้เก่าๆของเธออยู่ท้ายหมู่บ้าน เสียงพื้นไม้ลั่นทุกครั้งที่เดินผ่าน ในห้องมีเพียงแสงตะเกียงเล็กๆส่องแสงสีส้ม ความหนาวยังคงกัดผิวจนชา วันเวลาผ่านไปเด็กทั้งสองเติบโตขึ้นในเงามืดของความลับ พวกเขาเรียนรู้ความยากลำบากตั้งแต่เล็ก ดวงตาทั้งคู่ยังคงซ่อนความเศร้าลึกๆไว้ บางคืนคุณยายสะดุ้งตื่น เพราะได้ยินเสียงฝีเท้าแผ่วเบา เสียงนั้นไม่ใช่เสียงของหลาน เมื่อครบ 15 ปีวันนั้นกลับมาถึงอีกครั้ง บรรยากาศเหมือนคืนสิ้นปีในอดีต หมู่บ้านเงียบสนิทมีเพียงลมพัดแรงจนหลังคากระพือ คุณยายสังเกตว่าหลานทั้งสองดูเงียบผิดปกติ สายตาของพวกเขาเย็นชาเหมือนคนแปลกหน้า ในคืนที่ไฟดับกระทันหัน คุณยายได้กลิ่นบางอย่างที่คุ้นเคย กลิ่นนั้นเหมือนกองขยะในคืนที่เธอเจอเด็กครั้งแรก เธอหันกลับไปช้าๆ แสงเทียนส่องให้เห็นเงาของหลานทั้งสองยืนอยู่ด้านหลัง มือของทั้งสองคนถือบางสิ่งที่เป็นโลหะเย็นวาว เสียงหายใจของคุณยายติดขัดในลำคอ แสงเทียนสั่นไหวเหมือนจะดับทุกวินาที ดวงตาของเด็กทั้งสองจ้องตรงมาที่เธอ ในแววตานั้นไม่มีความอบอุ่นเหมือนเมื่อก่อน เสียงโลหะกระทบพื้นไม้อีดังกึก คุณยายก้าวถอยหลังช้าๆ พื้นไม้ใต้ฝ่าเท้าสั่นเล็กน้อย เหมือนเตือนอันตราย เด็กชายยกยิ้มเล็กๆมุมปาก เด็กหญิงก้มหน้าเหมือนซ่อนบางอย่างอยู่ในมือ คุณยายรู้สึกถึงกลิ่นเลือดจางๆลอยอยู่ในอากาศ ความทรงจำคืนสิ้นปีเมื่อ 15 ปีก่อนแล่นกลับเข้ามา เสียงร้องไห้ของทารก เสียงลมหนาว เสียงสุนัขเห่า ทุกอย่างเหมือนวนกลับมาอีกครั้ง หัวใจเต้นแรงจนได้ยินเสียงดังในหู เด็กชายพูดเสียงเบาแต่ชัดเจน เสียงนั้นลึกและเย็นเหมือนน้ำแข็ง เด็กหญิงเดินเข้ามาใกล้อีกก้าว มือของเธอสั่นน้อยๆ แต่สายตาแน่วแน่ คุณยายขยับปากแต่พูดไม่ออก นอกหน้าต่างลมพัดแรงจนประตูสั่น เงาตะเกียงสะท้อนบนผนังเป็นรูปร่างบิดเบี้ยว ในเงานั้นคุณยายเห็นภาพบางอย่างที่ไม่ใช่คน ภาพนั้นเหมือนเธอกำลังถูกมองจากอดีต เธอก้าวถอยหลังไปติดผนังไม้ เย็นเฉียบ เด็กทั้งสองพูดพร้อมกัน น้ำเสียงเหมือนสะท้อนมาจากที่ไกล คำพูดนั้นทำให้หัวใจคุณยายหยุดเต้นไปชั่วขณะ รอยยิ้มของพวกเขากว้างขึ้นแต่ดวงตาไม่ขยับ บรรยากาศในห้องเหมือนถูกกดให้หนักลงจนหายใจไม่ออก คุณยายพยายามจะกรีดร้องแต่เสียงกลับไม่ออกจากลำคอ ความมืดในห้องเริ่มหนาแน่นเหมือนหมอกดำ แสงตะเกียงดับวูบเหลือเพียงเงาสลัวเคลื่อนไหวรอบตัว กลิ่นคาวโลหะปกคลุมไปทั่วจนแทบหายใจไม่ได้ หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะฉีกออกมา ในความมืดดวงตาของเด็กทั้งสองส่องแสงวาว รอยยิ้มค้างอยู่บนใบหน้าเหมือนรูปสลักที่มีชีวิต เสียงกระซิบดังรอบห้องแต่ไม่มีใครอยู่ เป็นเสียงเดียวกันซ้ำไปมาเหมือนเรียกชื่อคุณยาย เธอกัดฟันแน่นจนได้ยินเสียงกรามเสียดสีกัน เด็กหญิงค่อยๆ ยื่นของในผ้าดำมาตรงหน้า แสงจันทร์ส่องลอดหน้าต่างแต่กระทบกับวัตถุนั้น เป็นมีดเก่าสนิมกินจนเป็นสีแดงดำ มีดนั้นดูเหมือนของที่เคยอยู่ในบ้านเธอแต่หายไปนาน คุณยายจ้องมันด้วยตากลมโตร่างกายชาเหมือนหิน เด็กชายพูดเสียงทุ้มต่ำกว่าครั้งก่อน เสียงเหมือนมีคนอีกคนพูดผ่านลำคอเขา ถึงเวลาคืนสิ่งที่เราได้มา เขาก้าวเข้ามาใกล้ จนลมหายใจเย็นเฉียดแก้มคุณยาย กลิ่นนั้นเหมือนคืนแรกที่เจอเด็กในกองขยะ คุณยายเริ่มจำรายละเอียดเล็กๆ ได้ ผ้าห่อตัวเด็กในคืนนั้นมีลายเดียวกับผ้าดำในมือเด็กหญิง ลมหายใจเธอสั้นลงและเร็วขึ้น ภาพความทรงจำย้อนกลับมาเหมือนฟิล์มเก่า เสียงสุนัขเห่าดังขึ้นอีกครั้งราวกับอยู่ใต้พื้นบ้าน เด็กหญิงก้าวตามเข้ามา มีดสะท้อนแสงจันทร์เป็นลำแคบ เสียงฝีเท้าของเธอเบาจนเหมือนกำลังลอย เงาของทั้งคู่ยาวขึ้นจนแตะขอบเพดาน คุณยายขยับหลังพิงผนังหัวใจเต้นแรงจนได้ยินเสียงเลือดในหู คุณยายรู้สึกเหมือนโลกทั้งห้องหมุนช้าๆ เสียงลมหายใจตัวเองดังในหูเหมือนกลอง กลิ่นโลหะในอากาศแรงขึ้นจนคลื่นไส้ เธอพยายามยกมือขึ้นปิดปาก แต่แขนกลับสั่นจนควบคุมไม่ได้ แสงตะเกียงกะระพริบที่เหมือนหัวใจที่เต้นเร็วเกิน เด็กชายก้าวเข้ามาอีกก้าว ปลายเท้าของเขาขูดไปกับพื้นไม้เกิดเสียงแหลม เด็กหญิงเงยหน้าขึ้นช้าๆ แววตาของเธอเหมือนลึกลงไปไม่มีที่สิ้นสุด เธอยื่นสิ่งที่ถืออยู่ในมือออกมาให้เห็น มันเป็นกรอบรูปเก่าที่เต็มไปด้วยรอยร้าว ในนั้นเป็นภาพคุณยายอุ้มเด็กทารกสองคนในคืนนั้น ภาพนั้นซีดจางแต่ยังชัดเจน คุณยายตัวแข็งเหมือนถูกตรึง หัวใจเต้นแรงเหมือนจะทะลุออกมาจากอก เด็กชายพูดเสียงแผ่ว น้ำเสียงเหมือนกระซิบอยู่ในความฝันที่ไม่ตื่น เราจำทุกอย่างได้ คุณยายพยายามหายใจ แต่ปอดไม่รับอากาศ เธอเริ่มมองเห็นเงามืดเคลื่อนไหวอยู่ตามผนัง ลมหนาวจากนอกบ้านพัดเข้ามาทางหน้าต่างแตก ผ้าม่านเก่าฟาดไปมาราวกับมือใครกำลังโบก เงาของเด็กทั้งสองทอดยาวไปทั่วพื้น เสียงฝีเท้าลึกลับเพิ่มขึ้นมาจากมุมห้อง คุณยายรู้ว่ามีบางอย่างมากกว่าแค่สองคนในนั้น เด็กหญิงค่อยๆเอามืออีกข้างออกจากเสื้อ ในมือนั้นมีวัตถุบางอย่างห่อด้วยผ้าสีดำ เธอแกะมันออกช้าๆ กลิ่นคาวแรงเหมือนเลือดสดๆตีขึ้นจมูก คุณยายก้าวถอย จนแผ่นหลังชนตู้ไม้เสียงดัง เสียงบางอย่างดังขึ้นในห้องเหมือนลมหายใจของคนแปลกหน้า แสงเทียนส่องให้เห็นเงาที่ไม่เข้ากับรูปร่างใด เด็กชายยกมือขึ้นแตะไหล่ของคุณยาย สัมผัสนั้นเย็นเหมือนน้ำแข็งกัดผิว เธอสะดุ้งสุดตัวหัวใจหยุดเต้นไปหนึ่งจังหวะ เสียงลมหายใจเย็นเฉียบของเด็กทั้งสองประสานกันในความเงียบ ดวงตาของพวกเขาไม่กระพริบเหมือนมองทะลุจิตใจคุณยาย มีดในมือเด็กหญิงสั่นเบาๆ แต่คมยังหันเข้าหาเธอ แสงจันทร์ลอดเข้ามาเป็นเส้นยาวบนพื้นไม้ เงานั้นทำให้ดูเหมือนมีมือหลายคู่กำลังเกื้อมมาจากพื้น คุณยายยกมือขึ้นป้องหน้า ผิวหนังสั่นกระเพื่อมตามจังหวะหัวใจ เสียงสุนัขเห่าก้องอีกครั้งคราวนี้ดังใกล้ประตู ประตูบ้านไม้สั่นสะเทือนเหมือนถูกใครกระแทก ฝุ่นเก่าร่วงจากคานลงมาตามแรงสั่น เด็กชายก้าวไปทางประตูช้าๆ เขาเงยหน้ามองเพดานที่เริ่มแตกเป็นรอยยาว เสียงแหลมเหมือนเล็บขูดไม้ดังขึ้นจากด้านบน เด็กหญิงยังคงยกมีดนิ่ง ริมฝีปากกระซิบคำที่คุณยายฟังไม่ออก คุณยายเริ่มมองเห็นรูปเงาของคนอื่นๆในห้อง ร่างเหล่านั้นยืนเรียงรายตามผนัง แสงจันทร์สะท้อนใบหน้าที่ซีดและว่างเปล่า บางร่างมีรอยแผลลึกทั่วตัวเหมือนถูกทิ้ง กลิ่นคาวเลือดผสมกลิ่นเน่าลอยแรงขึ้นเรื่อยๆ เสียงดังปึงที่ประตูทำให้ทุกอย่างหยุด เด็กทั้งสองหันไปมองพร้อมกัน เงาทุกเงาในห้องเอียงตาม คุณยายรู้สึกเหมือนลมหายใจของทุกคนในนั้นหยุดพร้อมกัน ความมืดกดทับจนหน้าอกเธอเจ็บ เด็กชายหันกลับมาช้าๆ สายตาเขาแข็งกร้าวจนเหมือนของสิ่งมีชีวิตอื่น เสียงพูดของเขาแผ่วแต่ชัด คืนนี้ทุกอย่างจะกลับคืนที่เดิม คุณยายก้าวถอยจนชนโต๊ะไม้เก่าเสียงดังสะท้อนทั้งห้อง เด็กหญิงค่อยๆยกมีดขึ้นสูง เงาของคมมีดยาวพาดผนังเหมือนเส้นแตกของฟ้า ลมหายใจของคุณยายขาดห้วง เสียงหัวใจของเธอดังเป็นจังหวะหนักและช้า ความหนาวเย็นไหลขึ้นจากพื้นจนถึงต้นคอ มือของเด็กหญิงสั่นเพียงเล็กน้อย แต่คมมีดนิ่งสนิทในแสงจันทร์ เงาของมีดสะท้อนบนใบหน้าคุณยายเป็นเส้นยาวสั่น เสียงลมพัดเข้ามาจากหน้าต่างแตกพาเอากลิ่นเน่าแรงขึ้น คุณยายพยายามขยับปาก แต่ไม่มีเสียงออกมา ลมหายใจของเธอกลายเป็นไอสีขาวหนา เด็กชายยื่นมือไปแตะบ่าคุณยายอีกครั้ง ความเย็นซึมเข้าผิวจนกระดูกแข็งชา เสียงกระซิบหลายเสียงดังขึ้นพร้อมกันรอบห้อง คำพูดนั้นเหมือนอยู่ลึกลงไปใต้พื้นบ้าน คุณยายก้มมองเห็นรอยแตกเล็กๆ ระหว่างแผ่นไม้เริ่มกว้างออก จากรอยแตกนั้นมีควันดำลอยขึ้น ควันนั้นหมุนวนเหมือนรูปเงาเด็กทารก เสียงร้องเบาๆเหมือนคืนแรกที่เจอเด็ก ดังขึ้นซ้อนกับเสียงลม เด็กหญิงยกมีดขึ้นช้าๆ สายตาเธอไม่ละจากคุณยายแม้แต่วินาทีเดียว คุณยายรู้สึกถึงแรงดึงเบาๆที่ข้อเท้า เหมือนมีมือเล็กๆมากมายเกื้อมมาจับ เธอสะบัดขาหนีแต่แรงดึงยิ่งแน่น เงาที่พื้นเริ่มเคลื่อนไหวเหมือนน้ำ เสียงหัวใจของเธอเต้นแรงจนเจ็บหน้าอก เด็กชายเริ่มพูดเสียงต่ำ ทั้งหมดนี้เริ่มจากคืนสิ้นปีคืนนั้น น้ำเสียงเขาเหมือนสะท้อนในโพรงลึก เด็กหญิงก้าวเข้ามาใกล้จนเงาของเธอทับทั้งร่างคุณยาย เงานั้นเหมือนกรงที่ปิดล้อมไม่ให้หนีไปไหน ข้างนอกบ้านลมพัดแรงจนต้นไม้ล้ม ฟ้าผ่าลงมาเป็นแสงขาวกระพริบเข้าตา คุณยายหันมองรอบห้องเห็นเงาคนมากขึ้นเรื่อยๆ ทุกเงามีแววตาว่างเปล่าและมือยื่นมาข้างหน้า กลิ่นเน่ากับกลิ่นเลือดหลอมรวมกันจนแสบจมูก เด็กหญิงยกมีดเหนือศีรษะ แสงฟ้าผ่าส่องคมมีดจนวาวเป็นเส้นยาว คุณยายหลับตาแน่นหัวใจ เต้นกระแทกซี่โครง เสียงกระซิบดังขึ้นจนกลายเป็นกรีดร้อง พื้นไม้ใต้เท้าเริ่มแตกออกเป็นรอยกว้างกว่าเดิม ในความเงียบชั่วขณะเสียงหัวใจคุณยายดังชัดเจนกว่าทุกสิ่ง เลือดสูบฉีดแรงจนเส้นเลือดที่ขมับเต้นตุบๆ มือเธอกะขอบโต๊ะแน่นจนเล็บจิกไม้แตกเป็นรอย ลมหายใจกลายเป็นเสียงหอบหนักเหมือนสัตว์ที่ถูกต้อน ความหนาวกัดผิวจนชาไปทั้งตัว เด็กชายโน้มตัวลงมาใกล้ ริมฝีปากกระซิบถ้อยคำสั้นๆที่เหมือนคำพิพากษา เราจะพาเธอกลับไป เสียงนั้นก้องสะท้อนในหัวเหมือนดังมาจากใต้ดิน คุณยายส่ายหน้าช้าๆ แต่น้ำตาไม่ไหลออกมา เด็กหญิงก้าวเข้ามาอีกหนึ่งก้าว คมมีดแวววาวใกล้ใบหน้าคุณยาย กลิ่นสนิมผสมกลิ่นเลือดลอยแรงขึ้นจนขมคอ ดวงตาของเธอเปลี่ยนเป็นสีดำสนิทเหมือนบ่อน้ำลึก ลมหายใจเธอออกมาเป็นไอเย็นปะทะแก้มคุณยาย ใต้พื้นไม้เสียงร้องเริ่มกลายเป็นเสียงฮัมเพลง ทำนองช้าๆหลอนประสาทเหมือนเพลงกล่อมเด็กที่ผิดเพี้ยน เงามือเล็กๆโผล่ขึ้นมาจับข้อเท้าคุณยายมากขึ้น แรงดึงเริ่มรุนแรงจนโต๊ะไม้ขยับ คุณยายพยายามตะโกนแต่เสียงกลืนหายไปในความมืด เด็กชายเกื้อมมือไปแตะที่หน้าผากของเธอ สัมผัสนั้นเย็นเฉียบเหมือนน้ำแข็งแตก ภาพเหตุการณ์ในอดีตแล่นกลับมาเป็นฉากๆ กองขยะคืนนั้นเสียงสุนัขเห่าลมหนาวและเด็กสองคน ทุกภาพค่อยๆแตกสลายเป็นหมอกสีดำ เด็กหญิงยกมีดขึ้นเหนือหัว เงามีดยาวลงมาบนพื้นเหมือนเส้นแบ่งระหว่างโลกสองฝั่ง เสียงหัวเราะจากใต้พื้นดังขึ้นพร้อมกันเป็นโหยหวน ลมแรงพัดจากรอยแตกจนผ้าม่านปลิวฟาดผนังดัง คุณยายรู้สึกว่าร่างทั้งร่างเริ่มลอยขึ้นเล็กน้อย เหมือนถูกดูดลงไป ในดวงตาของเด็กทั้งสองแสงจันทร์สะท้อนเป็นประกายเย็น พวกเขามองกันเพียงเสี้ยววินาทีก่อนจะมองกลับมาที่คุณยาย ใบหน้าที่เคยอ่อนโยนกลายเป็นนิ่งและแข็งเหมือนหิน กลิ่นเน่าและเลือดในห้องหนาขึ้นจนมองไม่เห็นผนัง เงารอบตัวเคลื่อนไหวเร็วขึ้นเหมือนเตรียมจะปิดล้อมทุกทางหนี พื้นไม้แตกเป็นรอยกว้างจนมองเห็นความมืดด้านล่าง ลมเย็นพุ่งขึ้นมาจากช่องว่างเหมือนลมหายใจของใครสักคน เสียงกรีดร้องแผ่วต่ำลอยขึ้นมาจากใต้พื้น คุณยายลืมตาขึ้นทันทีเหงื่อเย็นไหลตามขมับ เธอพยายามก้าวหนีแต่เท้ากลับเหมือนถูกตรึง เด็กชายยกแขนขึ้นราวกับสั่งบางสิ่งในความมืด เงารอบห้องขยับตามเหมือนเชื่อฟังคำสั่ง กลิ่นคาวเลือดกลายเป็นหมอกสีแดงคลุ้งไปทั่ว เสียงกรีดร้องในพื้นไม้เริ่มเปลี่ยนเป็นเสียงหัวเราะ หัวเราะแหลมสูงเหมือนเด็กเล็กหลายสิบคนพร้อมกัน เด็กหญิงก้าวไปข้างหน้าอีกครั้ง คมมีดสะท้อนแสงจันทร์เป็นลำสีเงิน เธอกระซิบคำที่ฟังไม่ได้ยินชัดเหมือนมนต์เก่า พื้นไม้สั่นไหวแรงขึ้นเหมือนหัวใจบ้านเต้นตามจังหวะ คุณยายก้มมองเห็นมือเล็กๆหลายคู่โผล่ขึ้นมาจากรอยแตก มือเหล่านั้นเย็นและซีดเหมือนน้ำแข็ง พวกมันค่อยๆคลานขึ้นมาตามขาของคุณยาย เธอกรีดร้องสุดเสียงเสียงก้องสะท้อนในบ้าน เด็กชายยิ้มกว้างขึ้นดวงตาส่างวาวเหมือนสัตว์กลางคืน เขาเอ่ยเสียงต่ำ คืนนี้ทุกอย่างจะคืนกลับไป ลมหนาวพัดแรงจนเทียนในห้องดับ ความมืดกลืนกินทุกสิ่งเหลือเพียงแสงจันทร์ข้างนอก เงาของเด็กทั้งสองยาวขึ้นจนแตะเพดาน เสียงหัวเราะของเด็กๆในพื้นไม้ดังขึ้นเป็นคลื่น คุณยายรู้สึกถึงแรงดึงรุนแรงที่ข้อเท้าเหมือนถูกลากลงไป เธอพยายามจับขอบโต๊ะไม้เก่าเพื่อยึดตัวเองไว้ ไม้เสียดสีกันจนเกิดเสียงดังลั่น เด็กหญิงยกมีดขึ้นเหนือหัวอีกครั้ง คมมีดค้างกลางอากาศในขณะที่ลมหยุดพัด ดวงตาทั้งคู่ของเด็กสองคนจ้องลึกเข้าไปในตาของคุณยายไม่กระพริบ เงาที่เคลื่อนไหวรอบตัวเริ่มบิดเป็นรูปร่างคน ดวงตาจำนวนมากลอยขึ้นมาจากความมืด เสียงหัวเราะและเสียงร้องไห้สลับกันเหมือนฝันร้าย คุณยายเกาะขอบโต๊ะจนมือสั่นแต่ขากลับไร้แรง พื้นไม้สั่นเป็นจังหวะเหมือนหัวใจบ้านเต้นแรง เด็กชายก้าวเข้ามาใกล้อีกครั้ง เงาของเขาซ้อนทับกับเงาของเด็กหญิงจนเป็นร่างเดียว ในมือของเขาปรากฏวัตถุบางอย่างที่ดูคล้ายตุ๊กตาผ้าเก่า ตุ๊กตานั้นสกปรกและมีคราบแดงคล้ำทั่วตัว คุณยายจำได้ว่าตุ๊กตานี้เคยอยู่กับเด็กในคืนนั้น เด็กหญิงก้มหน้าน้ำเสียงเธอแผ่วเบา ของทุกอย่างต้องกลับคืน คำพูดนั้นก้องสะท้อนในห้องจนผนังสั่น กลิ่นสนิมกับกลิ่นเลือดเข้มขึ้นจนเหมือนลมหายใจของบ้าน คุณยายหันมองรอบตัวแต่ไม่เห็นทางออก จากรอยแตกบนพื้นเงามือเล็กๆโผล่ขึ้นมามากกว่าเดิม พวกมันเริ่มไต่ขึ้นมาถึงเข่าของเธอ สัมผัสเย็นจนเหมือนน้ำแข็งแทรกเข้ากระดูก เธอกรีดร้องเสียงแตกพร่าแต่เสียงหายไปในอากาศ เด็กชายยื่นตุ๊กตาผ้าไปข้างหน้าเหมือนเสนอของแลกเปลี่ยน เงารอบห้องเริ่มรวมตัวเป็นเกลียว เกลียวนั้นหมุนรอบเด็กทั้งสองราวกับพิธีบางอย่าง เสียงฮัมเพลงกล่อมเด็กดังชัดขึ้น ทำนองค่อยๆเร็วขึ้นเหมือนหัวใจเต้นแรง คุณยายเริ่มรู้สึกว่าร่างตัวเองเบาและเย็นลงเรื่อยๆ เด็กหญิงยกมีดขึ้นช้าๆ คมมีดสะท้อนแสงจันทร์เป็นลำยาว แสงนั้นกระทบผนังเป็นรูปเหมือนประตูเปิด เด็กชายยื่นมืออีกข้างไปแตะพื้นไม้ ทันใดนั้นรอยแตกขยายเป็นหลุมดำกว้างตรงกลางห้อง ลมแรงพัดขึ้นมาจากหลุม เสียงกรีดร้องและหัวเราะดังผสมกันเหมือนคลื่น คุณยายถูกแรงดึงดูดรุนแรงจนเท้าเริ่มลอย ผ้าม่านเก่าปลิวฟาดใบหน้าจนเจ็บ ดวงตาเด็กทั้งสองมองตรงมาเหมือนจะดึงเธอเข้าสู่ความมืด ร่างของคุณยายลอยขึ้นจากพื้นเพียงไม่กี่นิ้ว ลมเย็นจากหลุมดูดเอาลมหายใจออกจากปอด ผมสีขาวของเธอฟาดไปมากับแรงลมเหมือนเชือกแตกปลิว เสียงฮัมเพลงกลายเป็นเสียงตะโกนเรียกชื่อเธอชัดเจน ดวงตาคุณยายเบิกกว้างน้ำตาไหล โดยไม่รู้ตัว เด็กชายยกตุ๊กตาผ้าขึ้นสูงเหนือหัว เงาของมันทอดยาวลงไปในหลุมดำ เสียงแตกของไม้ดังกรอบรอบรอบห้อง เด็กหญิงยืนอยู่ข้างๆมีดยกขึ้นเหนือหัวนิ่งไม่ไหว ริมฝีปากเธอขยับเป็นถ้อยคำที่แปลกประหลาดเหมือนบทสวด มือเล็กๆจากหลุมยื่นขึ้นมาจับข้อเท้าคุณยายมากขึ้น ความเย็นแผ่ซ่านจนชาไปถึงสะโพก คุณยายดิ้นสุดแรงมือคว้าขอบโต๊ะเก่าไว้แน่น โต๊ะไม้สั่นแต่ยังไม่หัก เสียงหัวเราะรอบห้องดังขึ้นพร้อมกันเหมือนโอบล้อม แสงจันทร์ส่องผ่านหน้าต่างแต่กระทบใบหน้าเด็กทั้งสอง รอยยิ้มพวกเขาขยายออกจนดูไม่เหมือนมนุษย์ ดวงตาดำสนิทเหมือนหลุมลึกในป่า เสียงฮัมเพลงหยุดทันทีกลายเป็นความเงียบอึดอัด คุณยายหายใจหอบเสียงหัวใจดังเป็นจังหวะสะดุด เด็กชายเกื้อมมือมาหาคุณยาย สัมผัสปลายนิ้วเย็นจนผิวคุณยายซีด ถึงเวลาแล้ว เขาพูดช้าๆ คำพูดนั้นก้องสะท้อนในความมืดเหมือนเสียงจากใต้ดิน เด็กหญิงยกมีดต่ำลงเล็กน้อย แต่ยังคงจ้องคุณยายไม่กระพริบ พื้นบ้านเริ่มสั่นเหมือนแผ่นดินไหว รอยแตกขยายกว้างจนเห็นเงาของเมืองขยะเก่าด้านล่าง กลิ่นเน่าแรงพุ่งขึ้นมาเหมือนวันแรกที่เธอเจอเด็ก เสียงสุนัขเห่าก้องจากที่ไกลแล้วหายวับไป คุณยายเริ่มรู้สึกถึงแรงดึงที่กระชากแรงขึ้นเรื่อยๆ เธอกัดโต๊ะไม้จนมือเป็นสีขาว เลือดซึมจากเล็บที่จิกลงไปในไม้ เสียงกระซิบรอบห้องกลับมาอีกครั้งคราวนี้ดังราวกับอยู่ข้างหู เด็กชายก้าวเข้ามาใกล้พอที่จะให้ลมหายใจเย็นเฉียดแก้ม คุณยายสั่นทั้งตัวแต่ไม่สามารถขยับหนีได้อีกต่อไป เด็กหญิงค่อยๆวางมีดลงบนพื้นไม้ เสียงโลหะกระทบไม้ดังแผ่วเหมือนถอนลมหายใจ เด็กชายจับมือคุณยายแน่นจนเธอรู้สึกถึงความอุ่นแผ่วๆ รอยแตกกลางพื้นค่อยๆปิดเข้าหากันช้าๆ เงามือเล็กๆที่โผล่ขึ้นมาถอยกลับลงไปในความมืด เสียงฮัมเพลงกล่อมเด็กค่อยๆจางหาย กลายเป็นเพียงเสียงลมพัดผ่านหน้าต่างแตก กลิ่นคาวโลหะค่อยๆจางลงจนเหลือเพียงกลิ่นไม้เก่า ผ้าม่านหยุดแกว่งราวกับทุกสิ่งกลับสู่ความนิ่งอีกครั้ง ในแสงจันทร์สลัวเด็กทั้งสองยืนอยู่เหมือนคนธรรมดาอีกครั้ง คุณยายหอบหนักหัวใจเต้นรัวแต่ยังยืนอยู่ได้ เธอมองหน้าหลานทั้งสองแล้วเห็นประกายตาแบบที่เคยรู้จัก เด็กชายพูดเสียงสั่น เราจะไม่กลับไปที่นั่นอีกแล้ว เด็กหญิงยกมือขึ้นเช็ดน้ำตาก่อนก้มลงเก็บตุ๊กตาผ้า แสงจันทร์ทับทั้งสามร่างรวมกันเป็นเงาเดียวบนพื้น คุณยายเกื้อมมือไปโอบเด็กทั้งสองเข้ามาในอ้อมอกความอุ่นกลับมาแทรกซึมผ่านร่างกายเธอ เสียงลมพัดแผ่วเบาเหมือนขอโทษ บ้านไม้ที่เคยสั่นสะเทือนกลับเงียบสงัดเหมือนเดิม เหลือเพียงเสียงลมหายใจของทั้งสามคนที่เริ่มเป็นจังหวะเดียวกัน ในความเงียบนั้นคุณยายได้ยินเสียงหัวใจตัวเองเต้นช้าลงกลับสู่จังหวะปกติ เธอก้มมองหลานทั้งสองที่ซบอยู่ในอ้อมแขน รู้ว่าฝันร้ายครั้งนี้สิ้นสุดลงแล้ว แสงจันทร์ค่อยๆ เคลื่อนออกจากหน้าต่างทิ้งห้องไว้ในความสงบเย็น และในความสงบนั้น คุณยายรู้สึกได้ถึงการเริ่มต้นใหม่ เด็กทั้งสองหายใจยาว พร้อมกันเหมือนปลดปล่อยสิ่งที่ติดค้าง กลิ่นดินกลิ่นลมและกลิ่นชีวิตใหม่ แทรกเข้ามาแทนที่กลิ่นเก่า ทุกอย่างในคืนนั้นกลายเป็นเพียงเงาที่เลือนหายไปในความมืดของอดีต